สวัสดีค่ะ ขวัญใจนะคะศิษย์เก่าจากคณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ เข้ามชตอนปี สองห้าห้าห้า ค่ะ ปัจจุบันเปิดร้านอาหารเช้าชื่อโกเผือกโกดำอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ เคยลองฝึกงานตรงสายแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนั้นต้องไปฝึกที่กรุงเทพกันแบบว่าไปอยู่เมืองหลวง ชีวิตที่ต้องแข่งขัน เราชอบที่จะอยู่ เชียงใหม่อยู่ใกล้บ้านใกล้พ่อใกล้แม่มากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วบวกกับว่าตอนนั้นน่ะได้ที่ตรงร้านมาพอดี มีรุ่นพี่เขาเซ้งร้านต่อให้ ชื่อโกเผือกโกดำมาจากฉายาหุ้นส่วน อีกสองคนค่ะ คือคนนึงเขาค่อนข้างมีสีผิวที่แบบว่าเข้ม ก็เลยเรียกเพื่อนก็เลยเรียกว่าดำ ส่วนอีกคนนึงก็ผิวขาว เพื่อนก็เลยเรียกว่าเผือก ส่วนโกเนี่ยมาจากว่าคือเราอยากเปิด feel ร้านให้เหมือนร้านอาหารเช้าภาคใต้แบบโกต่างๆ อะไรโกปี้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่าโอเคเอาคำว่าโกมาใส่กับฉายาหุ้นส่วน ก็เลยกลายเป็นโกเผือกโกดำค่ะ ตอนที่เปิดร้านเนี่ยมันเป็นช่วงที่เหมือนร้านอาหารเช้าในเชียงใหม่ยังไม่มีร้านไหนที่แบบว่า สร้างคอนเทนต์ให้กับลูกค้าที่แบบเป็นนักท่องเที่ยวได้ หรือว่าเป็นคนเชียงใหม่เองที่สามารถแบบถ่ายรูปในแล้วก็โพสต์โซเชียลต่อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่เรียน mass comm มานะคะ มันก็เลยทำให้สอนให้เราแบบว่าต้องทำอะไรที่มันแตกต่างสร้างสรรค์ก็เลยว่าเออสังขยาสีเดียวเนี่ยมันมีเยอะละก็เลยว่าลองทำสีอื่นที่มาจากธรรมชาติสีจากธรรมชาติก็เลยว่าเออลองทำแบบนี้ดูไหมกลายเป็นว่าหน้าตามันก็ถูกใจลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอโควิดมาปุ๊บมันก็เลยแบบหายไปเลยศูนย์ถามว่าแก้ปัญหายังไงตอนนั้นก็คือหนึ่งเป็นเป็นความโชคดีที่ว่าเรามีเงินเก็บกองกลางของร้านค่อนข้างที่จะเยอะบวกกับได้พนักงานลูกน้องที่เข้าใจสถานการณ์แล้วก็เห็นอกเห็นใจเจ้าของร้านอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบว่าช่วยกันมาเรื่อยๆพอมาถึงจุดที่มันอยู่ตัวละอยู่ได้อย่างเงี้ยมันก็เลย โอเค ค่ะสำหรับพี่ๆศิษย์เก่ามชท่านไหนนะคะที่ได้กลับมาเชียงใหม่ก็อย่าลืมแวะมาที่โกเผือกโกดำด้วยนะคะหรือว่าแวะไปเที่ยวที่มชของเราตอนนี้แบบว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยหรือว่าท่านไหนที่สนใจที่จะ ช่วย สมทบทุนน้องๆหรือว่าอยาก รู้เรื่องราวเกี่ยวกับศิษย์เก่ามชสามารถเข้าไปที่เพจนักศึกษาเก่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้เลยนะคะ